สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาอันนี้นะคะ พี่เดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อนตะกรุดก่อนง่ายๆเอาอันเล็กๆก่อน อันนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่ทิมนะคะ พี่เป็นข้อมือนะคะ พี่น่าจะข้อมือมากกว่าค่ะ พี่ขาเพราะว่ามีเชือกมัดค่ะพี่หนูคาดเดาเอานะคะ พี่ขาน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าค่ะพี่นะคะ วางบนข้อมือให้ดูเลยค่ะพี่นะคะ ข้อมือแม่ค้าก็จะอวบๆหน่อยนะคะ พี่ขามัดไม่รอบค่ะ พี่กินดีเกินค่ะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ข้อมือตะกรุดหลวงปู่ทิมนี่นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ดูเชือกค่ะ พี่เก่ามากเลยค่ะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่นะคะ เป็นตะกรุดของหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ขาข้อมือนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาหลวงปู่ทิมค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขาอันนี้เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนะคะ พี่เขี้ยวเสือนี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยนี่นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ขา 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยค่ะพี่ ส่วนอันนี้ค่ะพี่เป็นตะกรุดหนังนะคะ พี่หนูได้มาคู่กันนะคะ พี่อีกอันนึงลงทองอีกอันนึงไม่ลงทองนะคะ พี่ขาขอไว้อันละ500 บาทค่ะพี่หนูขอไว้อันละ500 บาทนะคะ พี่ขาอันนี้อันลงทองค่ะ พี่ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่ขา500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นดอกที่2นะคะ พี่ขาไม่ได้ลงทองค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ดอกนี้หนูก็ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่ส่วนอันนี้นะคะ พี่ขา เป็นพระศิวลีหลวงพ่อ เป็นพระศิวลีหลวงพ่ออะไรเลยลืมแล้ว หลวงพ่อแช่มเหรอ นะคะพี่ หนูได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่หนูได้มาอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะ พี่ขานะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาพระศิวลีหลวงพ่อแช่มค่ะพี่เป็นพระศิวลีหลวงพ่อแช่มนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไง ถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะ พี่ขานะคะ จะมีพัดด้วยนะคะพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ขาใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่ขานะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะสำหรับองค์นี้ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ช่อหลวงพ่อเงินนี้นะคะ พี่ขามีทั้งหมดกี่องค์เอ่ย3 4 5 6 7 8 9 9 องค์นี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ช่อนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขานะคะเป็นช่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาตามภาพนะคะพี่ตามภาพเลยค่ะพี่ขานะคะช่อนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นช่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่พี่ๆคนไหนสนใจยังไง add ไลน์หา โทรหาขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขานะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาช่อนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทค่ะพี่นี่ทั้งหมด9องค์นะคะพี่ขา9องค์ค่ะ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้จะเป็นมีดด้ามปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้เป็นมีดด้ามปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่สภาพมีดก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่สภาพมีดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขามีดปากกาหลวงพ่อเดิมค่ะไปไหนก็พกพาได้สะดวกสบายนะคะพี่ขาจะเข้าป่าไปแคมปิ้งก็พกพาได้ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ตะกรุดดอกนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขานะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขามี3ห่วงค่ะพี่แค่มีสร้อยก็ใส่ได้เลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาตะกรุดดอกนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ ส่วนนี้เป็นของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ขาอันนี้เป็นของหลวงพ่อกลวยอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขานะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาตะกรุดหลวงพ่อกลวยค่ะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ขาไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ตะกรุดดอกยาวดอกนี้นะคะพี่ขาหนูไม่ทราบว่าของที่ไหนยาวก็ประมาณเกือบฝ่ามือเกือบข้อมือค่ะพี่จากฝ่ามือจนถึงข้อมือนะคะพี่ขานะคะประมาณนี้ค่ะพี่จะถึงประมาณนี้นะคะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ตะกรุดดอกนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ โอเคนะคะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินอุ้มบาทหนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะรูปหล่อพ่อเงินอุ้มบาทค่ะส่วนอันนี้จะเป็นน้ำกาไอเป็นกาค่ะพี่ขาหนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่กานี้หนูขอไว้ที่500 บาทพอค่ะพี่กานี้หนูได้มาแป๊บนึง เขาเขียนว่าอะไรอะ ไม่ทราบอะอ่านไม่ออก เหมือนเขาเขียนไว้อะค่ะพี่แต่มันตัวเล็กเกินหนูก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะพี่ขาไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่กานี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่สภาพด้านในกาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่รูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ค่ะอ๋อหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่เขียนว่าปู่เอี่ยมนะคะพี่ขานะคะปู่เอี่ยมค่ะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขานะคะรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่องค์นี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็นระฆังหลังค้อนนะคะ พี่ขาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะระฆังหลังค้อนนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาระฆังหลังค้อนค่ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จหยกนะคะพี่ สมเด็จหยกนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่สมเด็จหยกองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาสมเด็จหยกค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อปานค่ะพี่ขาขี่ปลานะคะ พี่ด้านล่างจะเป็นปลาค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่หลวงพ่อปานขี่ปลานี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะอีกฝั่งจะเป็นพระพุทธอีกฝั่งนึงก็จะเป็นนางกวักแล้วก็จะมีพญานาคหรืองูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขานะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะจะเป็นพญานาคข้างล่างก็จะเป็นงู เอ๊ะ ข้างบนเป็นนางกวักข้างล่างจะเป็นพญานาคหรืองูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นพระพุทธอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาปู่ทิมนะคะพี่ปิดตาปู่ทิมนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ปิดตาหลวงปู่ทิมองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่พระปิดตาปู่ทิมค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่หลวงปู่ทวดนี่จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่หลวงปู่ทวดองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อแช่มองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขา500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญขาวๆเทาๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่รูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่ขาองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ปิดตาปุ้มปุ้ยอย่างนี้นะคะพี่ขาปุ้มปุ้ยเหมือนแม่ค้าเลยค่ะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่จะมีตะกรุดรอบเลยค่ะพี่ขานะคะจะมีตะกรุดรอบนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาหลวงพ่อพรหมหลังเตารีดนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่หลวงพ่อพรหมนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขา ส่วนนี้เป็นเบี้ยแก้อะไรแล้วหนูจำไม่ได้ค่ะพี่ขาได้มาสภาพนี้นะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขาจะมีรอยจานค่ะพี่เบี้ยแก้นี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เบี้ยแก้อันนี้ค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาเบี้ยแก้ค่ะพระแต่ละองค์ราคาไม่เหมือนกันนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนถามได้ค่ะพี่เอาหลายๆองค์ก็ค่อยว่ากันได้ค่ะพี่ขานะคะอันนี้จะเป็นหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนอันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขา500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญวัดบ้านแหลมหรือเปล่าคะพี่นะคะได้มาอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ขา500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเต่าค่ะพี่ขาเต่าไม่ทราบค่ะพี่ขาเริ่มจับขอบเขาอย่างนี้นะคะพี่เริ่มจับขอบเก่าอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่เต่านี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพักกิ่งค่ะพี่ขาพักกิ่งนี่ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่พักกิ่งนี่หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขานะคะตามภาพนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นสมเด็จวัดกลางคลองข่อยนะคะพี่ขาอันนี้เขาบอกว่าเป็นสมเด็จวัดกลางคลองข่อยค่ะพี่ขานะคะอันนี้เป็นพิมพ์ช่างหลวงนะคะพี่ขาปี2490นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่สมเด็จวัดกลางนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่มีอยู่2องค์นะคะพี่ขาอันนี้อีก1องค์ค่ะพี่ราคาเท่ากันเลยค่ะพี่ขาราคาเท่ากันเลยนะคะพี่ขาองค์ละ600 บาทค่ะพี่องค์ละ600 บาทนะคะพี่ขาหนูก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะหนูก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสมเด็จวัดกลางค่ะส่วนนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ปิดตาหลังแบบนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะ ปิดตาหลังแบบนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาหลังแบบค่ะส่วนนี้จะเป็นสมเด็จปกโพค่ะพี่ขาสมเด็จปกโพหลังพระแม่ธรณีนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่สมเด็จหลังปกโพค่ะไอสมเด็จปกโพค่ะพี่ขาหลังพระแม่ธรณีค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญอะไรเอ่ยเหรียญหลวงพ่ออะไรเอ่ย แป๊บนึงค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่ส่วนนี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมนะคะพี่ขาปู่ทิมนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเพชรหรือเปล่าคะพี่พิมพ์สามเหลี่ยมอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะคะพี่เหรียญปู่โต๊ะนี่หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะเหรียญปู่โต๊ะค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ยค่ะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองค่ะพี่ขานะคะได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่เดี๋ยวหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาเป็นเนื้อกระไหลทองค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปิดไอสมเด็จบุญนาคค่ะพี่ขาสมเด็จบุญนาคนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่สมเด็จบุญนาคนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ พี่ขาตอนนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ขาหลวงพ่อพรหมนี่ขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่หลวงพ่อพรหมองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ส่วนนี้ก็จะเป็นชีโบพิมพ์กบนะคะ พี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่500 บาทค่ะพี่ชีโบพิมพ์กบขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ พี่เหรียญพ่อกันค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นแหวนงูกินหาง งูกินหัวกันแล้วค่ะพี่ขาตอนนี้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่แหวนนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาส่วนนี้จะเป็นสมเด็จปากน้ำนะคะ พี่สมเด็จปากน้ำเก่าๆอย่างนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่สมเด็จปากน้ำค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะ พี่ขาตามภาพเนาะขอคนที่รับได้เพราะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะหนูขายตามภาพใช่เหรียญหลวงพ่อขันหรือเปล่าไม่รู้ค่ะพี่นะคะ เนี่ยค่ะเหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่เหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นสมเด็จอะไรไม่รู้ค่ะพี่ค่ะตรงกลางจะมีเม็ดกลมๆค่ะพี่เป็นสีเขียวค่ะพี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ค่ะหนูก็ไม่ทราบค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะคะ พี่สมเด็จองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ พี่ขาโอเคนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขาหรือถ้าจดเบอร์โทรไม่ทันหนูจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะพี่ขาขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะพี่ที่ช่วยอุดหนุนหนูค่ะที่โทรกันเข้ามาถามนะคะพี่ขา ถ้าเกิดโทรมาแล้วแม่ค้าไม่รับก็โทรมาใหม่ได้นะคะพี่ขา EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ